สวัสดีครับวันนี้จะมีคณะครูนะครับที่ย้ายมาจากบุรีรัมย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ พิธีการนะครับแล้วก็ขั้นตอนนะครับในการต้อนรับนะครับครูใหม่นะครับซึ่งแต่ก่อนก็อยู่ที่นี่แหละนะครับแล้วย้ายไปบรรจุที่นู่นนะครับแล้วก็จะกลับมาดำรงตำแหน่งใน ตำแหน่งครูนะครับที่นี่นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมตัวนะครับว่า ผมก็ต้องมาเซตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่นะครับแล้วก็ดูแลระบบแสงสีเสียงนะครับของการต้อนรับในครั้งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเริ่มต้นยังไง ลำดับแรกนะครับเราก็ต้องมาเช็คหนึ่งมากี่ท่านมากี่คน นะครับใครพามาจะเป็นท่านผู้อำนวยการท่านท่านรองผู้อำนวยการหรือเป็นใครก็แล้วแต่หัวหน้ากลุ่มสาระเราต้องรู้รายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นมากนะครับในเวลากล่าวรายงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ เทส เสียงนะครับว่า ในขณะที่ ประธานกล่าวต้อนรับกล่าวเปิดระบบเสียงเป็นอย่างไรนะครับก็จะมาดูกัน อันดับแรกก็ต้องเทสไมค์นะครับของประธานก่อน ว่าไมค์ของประธานใช้ได้หรือไม่
โหลเราทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โหล
แล้วก็ต้อง คำนึงถึงว่าเสียงประธานเป็นแบบไหนถ้าเสียงประธานแหลมก็ต้องเพิ่มเบสให้มันทุ้มถ้าเสียงทุ้มก็ลดลงเพื่อจะได้ balance กันนะครับเสียงจะได้ใสนะครับอย่างเสียงผมเนี่ย มันค่อนข้างจะทุ้มก็เพิ่มแหลมเข้ามาหน่อยนะครับเสียงจะได้เพราะ
โหลทดสอบ
เนี่ยอย่างเงี้ยนะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าโหล
เราก็ต้องเช็คทุกอย่างนะครับเช็คทุกอย่าง และไมค์ของพิธีกรด้วยนะครับซึ่งเป็นไมค์ลอยนะฮะ
โหลเราทดสอบอย่างเงี้ยอย่างนี้แสดงว่าใช้ยังไม่ได้นะครับเพราะเสียงมันมันค่อนข้างที่จะทุ้มไปนะครับมันทำให้เสียงไม่มีความกังวานนะฮะเราก็ต้องเพิ่มเบสเข้ามาเอ้ยลดเบสแล้วก็ ลดแซกเพิ่มแซกเพิ่มแซกขออภัยด้วยนะฮะ โหลเราทดสอบทดสอบหนึ่งสองสาม
โอเคครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับ เสียงเสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพ แขก ทุกอย่างประธานมอบช่อดอกไม้มอบนู่นมอบนี่ต้องเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับนี่คืองานของผมนะครับซึ่งอยู่ในฝ่ายโสตนะครับ
กลับมาภูมิลำเนาอีกครั้งนะครับ แล้วก็ ตั้งใจว่าจะกลับมาพัฒนานะครับ โรงเรียนของเราให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีความยินดีมากนะครับ ไม่ไม่ <laughs> นึกไม่ฝันเลยว่าจะได้กลับมาที่นี่อีกนะครับ ก็รู้สึกอบอุ่นนะครับ ไปอยู่ที่นู่นก็รู้สึกมีความมีความผูกพันกับที่นู่นมากนะครับ เพราะไปไปอยู่สองปีกับอีกสิบเดือนนะครับนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ได้มาแสดงความยินดีกับผมในวันนี้
สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็
ครับ ขอบคุณครับ
อวยพรให้ครูวุฒิชัยนะครับ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้านะครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ให้เกียรติมาส่งครับขอบคุณมากครับ
แค่นี้ครับ
ค่ะขอเสียงพวกเราชาวปทุมรัฐพิทยาคมขอบคุณชาวบ้านหนองแดงนะคะ และก็ยินดีต้อนรับคุณครูวุฒิชัยศรีสุพรรณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ